เคยโดนถามไหมคะตอนเด็กๆ โตขึ้นมาอยากเป็นอะไรอะ อยากเป็นครูไหม อยากเป็นหมอไหม ตำรวจพยาบาล แล้วเราก็ตอบไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่า เฮ้ย อยากเป็นครู อยากเป็นหมอ อยากเป็นพยาบาล แต่พอโตขึ้นมาเราไม่ได้ทำอาชีพนั้นเลย ถ้าถามว่าการที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วเราสามารถทำเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมเอาไหม เมย์คนนึงแหละเอา มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวเมย์เองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอะโคตรบ้าเลยวะ มันเป็นช่วงที่เมย์เองอะทำอะไรหลายๆอย่าง เมย์ทำทั้งงานประจำ เปิดร้านขายเสื้อ แล้วเมย์บริหารจัดการทำเองหมดทุกอย่างด้วยตัวของเมย์คนเดียว และฉันก็เป็นพนักงานขายของเองคนเดียวด้วยนะ ในขณะเดียวกันจันทร์ถึงศุกร์ฉันก็ทำงานประจำ เสาร์อาทิตย์และคืนวันศุกร์ฉันก็ต้องไปขายของ บางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้หลายอย่างมากๆเลย แต่เอาเข้าจริงๆ พอเราย้อนกลับมาถามตัวเองเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเราเก่งทางด้านไหนกันแน่ เอาเข้าจริงๆเฮ้ยฉันเก่งอะไรวะแก ไม่รู้เลย เมย์ไม่รู้เลยจริงๆ ซึ่งเมย์เองผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วตอนเนี้ยเมย์รู้แล้วว่าตัวเองถนัดอะไร ตัวเองเก่งอะไร แล้ววันนี้เมย์ก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าตัวเองเก่งอะไรกันแน่ เพื่อที่เราจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น เราเชื่อไหมคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรสามารถทำเงินได้มากกว่าเดิมจากที่เคยทำ แล้ววันนี้เมย์มีเทคนิคในการหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอมาฝากค่ะ วิธีแรกเลยเนี่ยที่จะหาตัวเองให้เจอที่จะต้องรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เป็นวิธีง่ายๆ ก็คือการทำแบบสำรวจตามเว็บไซต์ต่างๆ เมย์ยกตัวอย่างเว็บไซต์ 16 Personality เว็บไซต์เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่ สามารถทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งในเว็บไซต์ก็จะมีคำถามให้เราตอบคำถาม ข้อแม้ก็คือเราจะต้องตอบคำถามให้ตรงกับความคิดของเรามากที่สุด ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที ซึ่งเมื่อเราตอบคำถามได้ครบทุกข้อแล้วเนี่ย เว็บไซต์มันก็จะประมวลผลออกมาให้เรา เขาก็จะบอกมาเลยนะว่าเราเป็นคนยังไง มีลักษณะเด่นยังไง และมีบุคคลดังคนไหนที่มีลักษณะเดียวกันกับเราบ้าง ซึ่งอันนี้มันเป็นวิธีเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนวิธีที่2เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นั่นก็คือวิธีการจดบันทึก เชื่อไหมว่าการจดบันทึกมันคือการคุยกับตัวเองในรูปแบบนึงเว้ย หลายๆคนเนี่ยสามารถคุยกับคนอื่นได้ สามารถรู้เรื่องของคนอื่นได้ แต่เราไม่รู้เรื่องของตัวเราเองเลย เราไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไร เราไม่รู้เลยว่าเราเก่งอะไร เราไม่รู้เลยว่าเราเด่นทางด้านไหน ซึ่งวิธีในการจดบันทึกเนี่ยค่อนข้างใช้ได้ผลเลยทีเดียว แต่มันจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะ เมย์แนะนำใช้เวลา 5 วันในการจดบันทึกความคิดหรือไอเดียต่างๆที่ผุดขึ้นมาเนี่ย ให้เราจดมันลงไปทุกอย่างเลย อารมณ์ของเราเรารู้สึกยังไง เรารู้สึกโกรธ เรารู้สึกดีใจ เรารู้สึกกลัว จดมันลงไปให้หมดทุกอย่างเลย เราอยากทำอะไร จดมันลงไปเลยค่ะ แล้วให้ย้อนกลับมาดูนะ หลังจากที่เราจดเสร็จอะให้ย้อนกลับมาดู ย้อนกลับมาอ่านดูซิ สิ่งที่เราเด่นอะเชื่อไหม มันจะผุดขึ้นมาซ้ำๆๆๆๆๆจากความคิดของเราหรือจากการกระทำของเรานั่นแหละ นั่นแหละคือจุดเด่นของตัวเรา และแน่นอนว่าคนเราอะมีทั้งข้อดี แล้วก็ข้อเสีย เราแค่เลือกสิ่งที่มันเป็นข้อดี หยิบมันขึ้นมา พัฒนาให้มันโตขึ้น พัฒนาให้มันเป็นจุดเด่นของเรายิ่งๆขึ้นไปอีก ส่วนไอ้ที่มันเป็นข้อเสียเนี่ย หาวิธีที่จะกำจัดมันซะ แต่ถ้ากำจัดมันไม่ได้ เราก็แค่ทำให้มันน้อยลง แล้ววิธีสุดท้ายก็คือวิธีการขายตัวเอง เชื่อไหมว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยทุกคนต่างก็ต้องขายตัวเองกันทั้งนั้น แต่อยู่ที่ว่าเราจะขายโดยที่เรารู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัว การจีบผู้หญิง การจีบผู้ชาย นั่นก็เป็นการขายตัวเองอีกรูปแบบหนึ่ง การสมัครงานก็คือการขายตัวเองในรูปแบบหนึ่ง เมย์อยากให้คุณเนี่ยลองแนะนำตัวเอง ลองกรอกใบสมัครงานโดยที่ไม่ต้องยื่นที่ไหนนะ ลองจำลองเหตุการณ์ว่าเรากำลังจะไปสมัครงานสักที่หนึ่ง และเขาเนี่ยให้เราเขียนความสามารถพิเศษของเรา ให้เราเขียนงานอดิเรก ให้เราเขียนสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่น เชื่อไหมนั่นแหละคือจุดเด่นของคนจริงๆ ซึ่งบางคนเนี่ยเขียนไปโดยที่ไม่ได้รู้ตัวเลยนะว่าเฮ้ยมันคือจุดเด่น แต่เขียนไปเพื่อแบบฉันต้องเขียนอะแต่เอาเข้าจริงๆลึกๆแล้ว นั่นแหละคือจุดเด่น เมย์อยากให้ทุกคนนำ3เทคนิคนี้ไปใช้ในการหาตัวตนของตัวเองให้เจอ ใช้ในการหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอ แล้วสร้างรายได้จากมันขึ้นมาให้ได้มากที่สุด สำหรับวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามเมย์ได้ที่ช่อง YouTube May Patcharaphorn และแฟนเพจ Facebook May Patcharaphorn ด้วยค่ะ